รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่ฝากขนมมาให้คุณครูด้วยนะคะ เบื่อพวกคนจนว่ะ เกะกะ
ดิวเราอย่าไปสนใจเลย เราไปทำความสะอาดกันดีกว่า
มาสิอาทิตย์หน้าโรงเรียนเรามีการเลือกตั้งประธานนักเรียนเอ็งว่าใครจะชนะ
เราว่าพี่พลอยต้องชนะแน่ๆเลย เพราะว่าพี่พลอยเรียนเก่งแถมยังบ้านรวยอีก
เขาก็ว่าอย่างนั้นแหละ แต่เขาก็สงสารพี่ดิวเหมือนกันนะ เพราะพี่ดิวเป็นคนดีด้วย
หรอ แต่ว่าเขาว่ายังไงพี่พลอยก็ต้องชนะ
ปะช่างเถอะอาทิตย์หน้าก็รู้ผล ไปทำเวรกันดีกว่า
โชกุนรอด้วย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์กันดี เป็นตัวแทนหมายเลข1ถ้าทุกคนเลือกผม ผมจะเป็นตัวแทนนำสิ่งดีๆให้กับโรงเรียน โรงเรียนของเราจะปลอดขยะ ห้องน้ำจะสุขาดีมีความสุข และโรงเรียนของเราจะน่าอยู่ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ถ้าทุกคนเลือกพลอย พลอยจะให้ทุกคนอยู่อย่างมีความสุข พลอยจะให้คุณพ่อและคุณแม่ของพลอยมาบริจาคทุนการศึกษา ขนม และพลอยก็จะให้คุณแม่ของพลอย จ้างภารโรงมาทำความสะอาดแทนทุกคน ขอบคุณค่ะ
ไปเหนือเพื่อนแล้วไปเก็บขยะกันเถอะ
เดี๋ยวเรามาช่วยนะ ไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ฝากไปบอกเพื่อนๆน้องด้วย ถ้าใครเลือกพี่ พี่จะให้ตังค์กินขนม แล้วก็ไม่ต้องเก็บขยะ พี่จะจ้างภารโรงมาเก็บแทนน้องๆเอง พี่ไปละ อย่าลืมละ
ไอ้ดิวเว้ยเราสงสารมึงจริง
ไปบอกเพื่อนน้องๆด้วยนะ ถ้าใครเลือกพี่ พี่จะให้ตังค์กินขนม และพี่ก็จะจ้างภารโรงมาทำความสะอาดแทนพวกน้องเอง เห็นปะ สบายจะตาย
เอ้ยพวกเรา แก๊งใจเกเร ไปเอากระเป๋าตังค์มันมา
พวกแก๊งชายเกเรแกทำอะไรฉันอ่ะอ้า
เนี่ยครับลูกพี่
เอ๊ะทำอะไรกันนะทำอะไรกันทำอะไรกัน เป็นไงบ้างพลอย
ไม่เป็นไรแล้ว ขอบคุณนะ เธอมาช่วยเราทำไม ทั้งๆที่เราทำไม่ดีกับเธอไว้ตั้งเยอะ
ช่างมันเถอะพลอยปลอดภัยก็ดีแล้ว
พลอย มีอะไรจะคุยกับครูหรือเปล่า
ครูคะ เพื่อนเขามาทำร้ายหนูค่ะ
อ้าว ทำไมเขาถึงมาทำร้ายพลอยล่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะครู หนูยืนอยู่เฉยๆค่ะ
พลอยครูมีเรื่องอยากจะเตือนพลอยนะลูก พลอยน่ะมีโอกาสดีกว่าคนอื่น ฐานะบ้านพลอยก็ดี แถมพลอยยังเป็นเด็กเรียนเก่งอีก แต่ว่าพลอยอ่ะใช้สิ่งเหล่านั้นน่ะมาคอยทำร้ายเพื่อน คอยทำร้ายคนอื่น ครูอยากให้พลอยปรับตัวนะ เพราะคนเราอ่ะ การที่เราเป็นคนดีนะพลอย มันจะส่งผลดีต่อชีวิตของพลอย สัญญาครูได้ไหมว่าพลอยจะปรับปรุงตัวเอง
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียใจด้วยนะพลอย
ไม่เป็นไรหรอกพลอยดีใจกับดิวด้วยนะ เธอเหมาะสมกับตำแหน่งนี้แล้ว มาซีโชกุนพี่ว่าน้องๆไปเลือกพี่ดิวกันเถอะ
ทำไมล่ะพี่พลอย
เพราะว่าพี่ดิวเป็นคนดีจริงๆ
การช่วยให้คนชั่วเป็นคนดีนั้น ผู้ใดทำได้จะได้บุญกุศลสูงยิ่ง แต่การช่วยตนเองที่ประพฤติไม่ดีให้เป็นประพฤติดีนั้น ก็เป็นการช่วยให้คนชั่วเป็นคนดีเช่นกัน